โย สวัสดีครับ iamSK ครับ จริงๆ วิดีโอนี้ก็คือเป็นวิดีโอเพื่อตอบคำถามจากผู้ฟังทางบ้านนะครับ เกี่ยวกับไอ้ตัว L ไอ้เจ้า Led Badge ที่ผมเคยทำวิดีโอไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ เขาถามมาว่าจะเปิดและให้เข้าสู่โหมด Bluetooth เพื่อรอการ pair และส่งตัวหนังสือยังไง จริงๆ มันไม่ยากเลยครับ ก็กดเปิดมันมี สอง ปุ่มนะครับ ถ้ามองจากนั้นคือมันเป็นปุ่มด้านบนนะครับ ถ้ามองจากพอร์ตชาร์จปุ่มด้านบน ก็กดเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็รอมันขึ้นมา แล้วก็กดต่อ แค่นั้นเองครับ กดแช่ต่อนี่จากที่ผมกดเมื่อกี้มันก็เข้าโหมด Bluetooth แล้ว แค่นี้เอง ลองดูนะครับ กดอีกทีมันก็จะปิด พอดีมือเดียวมันจะยากนิดนึง กดอีกทีก็ปิดนะครับ กดปุ่มบนนะครับ ผมกดปุ่มบนไม่ได้ปุ่มล่างนะ ปุ่มบนเปิด แล้วก็กดแช่ไว้ แค่นั้นเองครับ มาละ Bluetooth ละ เท่านี้ครับ ลองดูครับ iamSK ครับ สวัสดีครับ